อืม
นี่ฉันก็อายุเก้าสิบกว่า
อืม
อ่า
ชื่ออะไรบอกเขา
ฮะ
ชื่ออะไรอายุเก้าสิบกว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไรล่ะ
ฮะ
ยายชื่ออะไร
เขาถามชื่อเหรอ
เออ
ชื่อดอกไม้ค่ะ
คุณยายชื่อกุหลาบใช่ไหมจ๊ะ
นี่ชื่อกุหลาบ
เอ อ
ดอกไม้กับกุหลาบ
อ๋อกุหลาบเหรอคะ
เออ คุณคุณยายกุหลาบมาจากจันทบุรีนะคะ
เออให้โชคดีมีเงินนะ
เออเออ
ให้ร่ำให้รวย ให้หายโรคหายภัย
อืม
ก็กดให้ดูบ่อย
เหรอ
เออคุณมั่นขวัญยืนนะแม่คุณ
อืม
อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ
โอ้โห
นั่งนั่งกับคุณยายเรียนมันยังมันยังไม่
เออ
อ๋อ
แก่
อ๋อมีลูกเหรอ
FC มาหาคุณยายนะคะวันนี้
เดี๋ยว
อ๋อ
วันวันนี้ไม่ได้ทุเรียน
สวัสดีค่ะคุณยาย
เอ๊ะวันนี้
อืม
วันนี้ไม่ได้ทุเรียนหนูให้ตังค์ก่อนหนูรู้ยายชอบตังค์นี่หนูให้ตังค์ยาย
เออ
พยายามมามาดูซื้อน้ำพริกเลยไม่มีน้ำพริก
อ๋อน้ำพริกช่วงนี้หมดนะคะยังไม่ได้ทำ
แบบแม่ อ๋อจะมาอุดหนุนน้ำพริก
อืมจ้ะ
นี่นั่งนั่งตรงนี้ไหมเอาไงดีวะยายอยู่ยังไงดีวะนี่ถ่ายรูปไปหน่อยยังไงจะ
อ๋ออันนู้นแปดสิบฝ่าแล้วหนู
อืม
อันนี้แปดสิบสี่
เออ นี่แปดสิบกว่าเหรอ
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวยายนั่งคุยใกล้หน่อยยายแปดสิบกว่าแต่หูแกสู้ยายไม่ได้หรอก
ยังเดินแข็งแรงดีไหม
เออ
ฮะ
ยังเดินแข็งแรงดีไหม
ก็พอไปไหนได้
โอ้
ชอบเที่ยวชอบเที่ยว
ยังอ้วนมีเนื้อดีเนี่ยอ้วนเนี่ย
อ้วนดี
โอ้ถ่ายนี่
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ของ
สัมภาษณ์ยาย
เออ
ยังกินได้อยู่
เออคุณมั่นขวัญยืนนะ
จ้า
คุณมั่นขวัญยืนเธอแม่คุณอยู่
อืม
นี่เป็นไรแล้ว
ไปนานๆให้อายุยาวเก้าร้อยปี
อืม
มาเจอ
จริงแล้วใช่ไหมมาจากจันทบุรี
โชคดีให้ร่ำให้รวยกันนะ
ค่ะ
อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขกันตลอดไปทำอะไรอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาเลยนะ ให้โชคดีนะให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยนะ
จ้า
ให้ร่ำให้รวยถูกหวยรางวัล
โอ้ยเหมือน
ให้เดี๋ยว
หนูดูทุกวันเลยยายดูทุกวันเลย
เขาอวยพรยายอีก
เอาไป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 นั่งรถอะไร
มา ถ่ายรูปถ่ายรูป
FC มาจากจันทบุรีนะจ๊ะทุกคน
คน
จากจันทบุรีจ้ะวันนี้
เห็นตัวจริงนะเห็นในคลิปทุกวัน
ดูกล้องนะคะ
ไม่ได้ยิน
ทุเรียนคุณยายจะเอาทุเรียนกี่ลูกคะยายกินทุเรียนกี่ลูก
ใช่ต้องดัง ๆบางครั้ง บางครั้งก็หูได้ยินดีบางครั้งก็
ฮะปู่ไม่ค่อยรู้
เหรอ
วันนี้ไม่ค่อยได้ยิน
ทุเรียนน่ะ ทุเรียนน่ะยายจะเอากินกี่ลูก
พูดดังนิด
ค่ะ
เอ่อ ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ต้องพูดดังๆอีกนิด
เออหูไม่ค่อยได้ยินนะเออ
หูไม่ได้ยินนะ
เนี่ย
เครียดไหม
ฮะ
ใหม่ๆเครียดไหม
ชอบพันธุ์อะไรเนี่ย
เครียด
คือจริงๆอะหนูดูไม่ค่อยดูอยากจะเอาทุเรียนอะมาให้กินเลย แล้วก็ของเรามันยัง
แล้วพอพอพอดูไปละเอียดมันก็จะชินอ่ะก็จะเกิดความชิน
ของเรามันยังไม่ได้ไงมันยังแก่
อ่า
ให้ฟังแล้ว
น ห้วยละหอยมีทั้งบัวตูมบัวบาน เก็บใบไว้การงามตา ก็มาลมพัดมาชื่นใจ
อ่า
ดอกบัวเขายังเหลือใหญ่ ตัดน้ำใจละสมคมคืน จะเด็ดดอกอื่นก็ก็เสียดายดอกตูม
นั่นจ้ะ
อะไร
ไอ้อะ
รักเมืองไทยชูชาติไทย
ร้องยังไงอะ
หูไม่ได้ยิน
รักเมืองไทย
รัก
เออ
เมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุง ให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายก็ไทย
ไทย เป็นไทย ตายก็ไทยเออ
ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
อ่อนน้อม เราไม่ยอมแพ้ใคร
ศัตรูใจกล้ามาแต่ที่
ใจกล้า ทิศใด
ใด ใครข่มเหงไทยคงจะได้เห็นดี
คงจะได้ เห็นดี
อืมดีนะมาช่วงนี้ถ้ามาสองวันที่แล้วก็ไม่รู้เรื่อง
ลง เรือน้อยอ๋อ
เขาเป็น
จันทบุรี
อ๋อ ฉันไม่เคยไปเลย
เลยอยู่ภาคตะวันออก
อ๋อ ไม่เคยไป มีก็เขาพูดให้รู้แต่ไม่เคยไปเออลงเรืออยู่มั้ง
เอาอีก
หกหกสิบเจ็ด
อ๋อ ยังเด็กมากเลย
อ่ายังเด็กมากอ้อๆอยู่
อืม
อ๋อ
เออ
อืม
อายุอายุเยอะ.